มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แซน พิศุทธิ์ พี่ชายของไมค์ พิรัชต์นะคะ แจ้งความจริงหลังถูกพาดพิงค่ะ ยังคงเป็นข่าวที่หลายคนให้ความสนใจนะคะสำหรับกรณีของไมค์ พิรัชต์ ที่ได้ยื่นคำร้องต่อศาลขออำนาจปกครองบุตรร่วมกันกับซาร่า คาซิงกินีค่ะ ซึ่งนอกจากเรื่องของทั้งคู่แล้ว ชาวเน็ตยังมีการพาดพิงไปถึงแซน พิศุทธิ์ อดีตนักร้องดังยุค เก้าสิบ นะคะ ซึ่งเป็นพี่ชายคนโตของไมค์ ว่าเคยมีกรณีการตรวจ ดี เอ็น เอ กับลูกที่เกิดจากอดีตภรรยาเช่นเดียวกับไมค์ค่ะ และพบว่าไม่ใช่ลูกของตัวเองทำให้ต้องเลิกรากับอดีตภรรยา จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ไปไม่น้อยค่ะ ล่าสุดนะคะ แซน พิศุทธิ์ได้ออกมาชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวโดยยืนยันว่าน้องซิดนีย์ ลูกสาวของตนเองแล้วก็อดีตภรรยาเป็นลูกแท้ๆของตน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่เคยมีการตรวจ ดี เอ็น เอ ซึ่งที่ออกมาชี้แจงเพราะไม่อยากให้เกิดความเข้าใจผิดกับตัวอดีตภรรยาและลูกสาว อีกทั้งยังไม่อยากให้เรื่องดังกล่าวส่งผลกระทบต่อจิตใจลูกสาวอีกด้วยค่ะ โดยแซน พิศุทธิ์ได้ระบุว่าขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจง เนื่องด้วยกระแสข่าวน้องชายของผมหรือว่าไมค์ พิรัชต์ได้ส่งผลกระทบถึงผมทางอ้อมตามข่าวที่ออกมา พี่ชายไมค์ที่เคยแต่งงานกับอดีตภรรยาและมีลูกด้วยกัน เวลาต่อมาตรวจ ดี เอ็น เอ พบว่าไม่ใช่ลูกตัวเองจึงเลิกรากันไป ผมขอยืนยันว่าเราไม่เคยมีการตรวจ ดี เอ็น เอ และไม่มีความจำเป็นต้องตรวจใดๆทั้งสิ้น ดี เอ็น เอ นั้นอยู่บนใบหน้าของน้อง และขอยืนยันว่าน้องซิดนีย์คือลูกแท้ๆของผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องออกมาชี้แจงเพราะไม่อยากให้น้องซิดนีย์ซึ่งอาจจะเข้ามาอ่านเห็นข้อความดังกล่าวแล้วเกิดความเข้าใจผิด และมีผลกระทบต่อจิตใจของน้องได้ เพื่อจะไม่ให้เกิดขึ้นการเข้าใจผิดกับตัวแม่ของน้องแล้วก็ตัวน้องเอง ที่ว่ามีการตรวจ ดี เอ็น เอ และพบว่าไม่ใช่ลูก จึงมีความจำเป็นต้องแจ้งให้ทราบและขอให้เคารพสิทธิความเป็นส่วนตัวของทั้งแม่แล้วก็ลูกสาวผมด้วยนะครับ ไม่แอดไม่ทักไปให้เขาตกใจกัน และด้วยเหตุผลส่วนตัวของผม ขอไม่ตอบคำถามใดๆทั้งสิ้น เหตุที่ผมโพสต์นี้เพียงแค่ต้องการชี้แจงข้อมูลที่ชาวเน็ตเข้าใจผิด ตามที่กล่าวด้านบนนี้เท่านั้น ขอบคุณครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเวลาฟิสโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ